เมื่อยามความมืดและความเสื่อมโทรมปกครองเมืองไฮฟ์เทอร์เชียมแห่งโลกอะโตมาพรามเหล่าผู้คนและประชาชนตาดำๆต่างหวาดกลัวต่อเทพแห่งความบิดเบี้ยวเคออสเหล่าเด็กตาดำๆที่สูญเสียช่วงเวลาอันล้ำค่าทั้งๆที่พวกเขายังมีความฝัน ที่อยากจะมีความสามารถในการปกป้องวิถีชีวิตของผู้คน พวกเขาจะมาในช่วงเวลาที่ผู้คนต้องการมากที่สุด แล้วก็จะพูดว่า ทุกอย่างจะไม่เป็นอะไร เพราะฉันมาแล้ว ใช่แล้วความฝันของพวกเขาก็คือการเป็นฮีโร่ ไม่ไม่ไม่เป็นตำรวจดีกว่า แม่งหยิบโล่ไล่ตบคนประท้วงสั่งหมาไปแดกไข่คนดีกว่าโว้ย วันนี้ผมพลตำรวจเอก JIMSLIDE พร้อมจะสอนหลักสูตรให้เหล่าสิบตรีมือใหม่ทั้งหลาย ได้เตรียมพร้อมกับการเป็นตำรวจที่องค์จักรพรรดิภาคภูมิใจ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อสรรเสริญองค์จักรพรรดิกด Subscribe เพื่อร่วมหลักสูตรระยะยาวจนกว่าเราจะกอบกู้อะโตมาพรามได้สำเร็จเพื่อเป็นเกียรติแด่องค์จักรพรรดิ For the Emperor Disclaimer วิดีโอนี้ผมทำมาเมื่อตอนที่ตัวละครมันเพิ่งออกมา แต่เพิ่งมีโอกาสได้เอามาตัด แล้วมันมีการปรับ balance หลังจากนั้นขึ้น ดังนั้นให้ลองดูที่คอมเมนต์ผมจะปักหมุดไว้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง และถ้าผมมีอะไรพูดผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจานไหลไกด์เกม วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องตัวละครใหม่ DLC Darktide Arbites ตำรวจที่น่ารักของเรานั่นเอง ซึ่งวิดีโอตัวนี้จะอธิบายทุก talent พร้อมวิเคราะห์แบบสดๆ ส่วนเรื่องรีวิวอาวุธขอเป็นคลิปหน้า เพราะว่ามันยาวประสบเลย จบ intro แค่นี้แหละ เข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า ในส่วนของ stat พื้นฐานตัวนี้มีเลือดอยู่ที่ สองร้อย toughness หนึ่งร้อย Stamina Delay ที่ ศูนย์จุดห้า วินับว่าน้อยมากๆ ส่วนโอกาสติดคริพื้นฐานอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ ulti พื้นฐานเริ่มต้นคือ Nuncio Aquila ซึ่งเป็นวิทยุที่จะให้ผู้เล่นได้ toughness ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวิ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ในวงจะโดนความเสียหายแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ออร่า Pack of Squad หมาของเราจะนับเป็น currency ด้วยด้วย ถ้าเล่นหมา สี่ คนก็สูงสุด แปด ขั้นเลย ในส่วนของ Blitz ก็จะเป็นระเบิด Impact ซึ่งปาโดนแล้วก็บึ้มเลย เกราะหนาไม่ค่อยเข้า ระยะก็ไม่ค่อยกว้าง แต่ว่าถ้าไม่ใช่เกราะหนานะ เจ็บแน่นอน มาเริ่มกันกับส่วนของ talent กันเลย No Escape ความเสียหายแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เคลื่อนไหวเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ buff อยู่ สี่ วิ เมื่อฆ่าศัตรูประเภท Elite หรือ Special นับว่าเป็นอันที่ดีมากๆสำหรับการเล่นระดับหลังๆ ซึ่งศัตรูพวกนี้อยู่เกิดกันมากใช้ได้เรื่อยๆ Withering Fire หลังจากชักกระสุนจะยิงแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า วิ จะเป็น talent ที่ดีถ้าเราถือลูกซองหรือลูกโม่ชักทีละนัด เพราะว่าถ้าไม่ใช่ประโยชน์ของมันจะแทบไม่มีเลย Hammer of Judgment เมื่อโจมตีโดนศัตรู สาม ตัวด้วยอาวุธระยะประชิดทำให้เราตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สาม วิ talent นี้นั้นมีประโยชน์มากๆ เพราะการช่วยตีเร็วนั้นทำให้ช่วยหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็น ดี พี เอส หรือว่าการทำจังหวะ ในบรรดาสาม talent แรกส่วนตัวมองว่าอันนี้นั้นดีที่สุด Razor Jaw Augment เมื่อหมากระโดดกัดใครมันจะทำให้ศัตรูตัวนั้นติดเลือดออก แปด ขั้น เป็น buff หมาที่น่าสนใจแต่ว่า แปด ขั้นมันน้อยไปหน่อยค่อนข้างเปลืองช่อง แต่ถ้าอยากให้หมากัดแรงก็ใส่มาได้ Target Neutralize ได้ toughness คืน สิบเปอร์เซ็นต์ทันที และก็อีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีอีก สี่ วินาที เมื่อฆ่า Special หรือ Elite ตาย ดีมาก ๆ ถ้าเล่นสายยิงสายประชิดก็เล่นได้แต่มันมี talent ที่ดีกว่านี้อยู่ Up Close คืน toughness คืนให้ ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อฆ่าศัตรูภายในระยะ สิบสองจุดห้า เมตร ถ้าศัตรูตายด้วยน้ำมือเราไม่ว่าจะตายด้วยอาวุธประชิดอาวุธระยะไกลหรือติดสถานะ ถ้าอยู่ในระยะจะได้รับเน็ตคืนแบบโคตรนิ่มดีโคตรๆบอกเลยว่าอันเนี้ยใส่ได้ทุก build เลย Force of Will คืน toughness สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อตีศัตรูเซหรือกำลังเซอยู่ รีบๆใช้ก่อนโดน nerf มันโกงมากๆผลักตี ห้า ตัวได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โคตรเวอร์ ยัดมาซะโคตรดี Retaliatory Force โล่แข็งขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อ Perfect Block เราจะได้ความเสียหายแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์และตีหรือยิงเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แปด วิ ถ้าเล่นโล่นะว่าดีมากๆ เพราะว่าเราสามารถ Perfect Block กระสุนได้ แต่ถ้าไม่ได้เล่นโล่ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่จะติดน้อยกว่าระดับหนึ่ง เป็น talent ที่ดีแต่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ Man and Cyber Mastiff คืน toughness ห้าเปอร์เซ็นต์ให้เราเมื่อเราอยู่ใกล้หมาของเราในระยะ แปด เมตร ถ้าคุณเล่นหมาหยิบอันนี้มาซะมันดีมาก ดีจนเกินไป เอาไปเหอะร้อยคะแนน เอามาเลย Walk It Off เมื่อเสีย Stamina หนึ่งช่องคืน toughness ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวิเป็นเวลา สาม วินาทีรวม สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันจะดีอะไรขนาดนี้สมแล้วที่คุณเป็น DLC กระหายตังค์แค่วิ่งผลักหรือว่ากันศัตรูเราก็ได้ toughness คืนมันจะง่ายไปไหนเนี่ยเอาไปเลยอีกร้อยคะแนน Talent Shield Plate เมื่อเราป้องกันการโจมตีเราจะได้ toughness คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวิเป็นเวลา สาม วินาทีรวมกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์และถ้าเรา Perfect Block ก็ได้ไปเลยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ทันที cooldown วินาทีนึง ไม่เล่นโล่อย่าหยิบ ถ้าเล่นสายโล่และชอบแทงสายนี้ดีมาก ส่วนเรื่อง cooldown มีไว้ทำไมลองนึกว่า Perfect Block สิบทีสิมันก็โกงเกินไป และส่วนตัวมองว่าการได้ toughness คืนจาก Walk It Off หรือว่า talent อื่นๆรวมกันอ่ะมันให้มาเยอะมากอยู่แล้ว และเอาอันนี้เพิ่มไปอีกมันค่อนข้างล้นเลย สำหรับข้อย่อย สาม ข้อก็จะมียิงแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์อึดขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ตีแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สามข้อนี้พูดรวมเลยนะ อันกลางดีสุดอึดแล้วก็happy ถูกไหมล่ะโดนตีแล้วเจ็บน้อยลงก็เอาตัวรอดได้ง่ายหน่อย แต่ถ้าอยากได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นเนี่ย node ทั้งสองก็ให้เราได้เหมือนกัน มันเป็นความเสียหายถาวรเลย ไม่ต้องตั้งทำตามข้อแม้เหมือนบางอัน คราวนี้เรื่องของ Blitz Remote Detonation ระเบิดหมามี สาม ชาร์จ รอ หนึ่ง นาทีจะได้ หนึ่ง ชาร์จ ไม่ใช่ว่าใช้แล้วหมาตาย แต่เป็นหมาติดระเบิดไฟฟ้าไป กดระเบิดเมื่อไหร่หมาอยู่ตรงไหนระเบิดไฟฟ้าที่นั่นแรงค่อนข้างมาก ถ้าไม่ใช่เกราะหนาทำบอสเซได้ด้วย ข้อเสียคือมันไม่ทันใจต้องนั่งดูว่าหมาอยู่ที่ไหน แต่ถ้าเล่นหมาอันนี้เอามาเถอะดีสุดแล้ว Voltaic Shock Mine กับดักระเบิดไฟฟ้าซึ่งทำงาน ห้า เมตร อยู่ได้นาน สิบห้า วิ และมีสูงสุด สอง ลูก แรงเท่าสำลีแต่ทำศัตรูทุกตัวยกเว้นบอสเต้นเบรกแดนซ์อยู่บนฟลอร์วางเมื่อไหร่รอดเลยทำจังหวะได้ดีมากที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้ ถ้าไม่นับเรื่องบอสนะ Arbites Grenade ระเบิด Impact เจ้าเดิมเพิ่มจาก สาม ลูกเป็น สี่ ลูกแค่นั้นเอง เป็นตัวเลือกสำหรับคนสาย damage เอาไว้บอสซะมากกว่า Arbitrator Armor เพิ่ม toughness ไปเลย ยี่สิบห้า หน่วยของโคตรดียังไงต้องมีร้อยล้านคะแนน ถ้าถามว่าทำไมก็มันบังคับหยิบอะ Voltaic Mandible Augment หมาโจมตีและติดช็อตไฟฟ้า การติดช็อตไฟฟ้าอันนี้เหมือนติดเลือดออกแต่ประมาณสักแปด stack ถ้าอยากได้หมาแรงให้ใช้คู่กันกับ Laser Jaw Augment ทำให้หมาฆ่าตายเร็วกว่าเดิมมากๆ และเป็นทางไปสู่ talent ที่ทำให้เล่นอึดขึ้นสำหรับสายหมาอีกต่างหาก Armor Belt พกกระสุนได้เยอะขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถามใจตัวเองว่าชอบยิงขนาดไหน ยิงเยอะก็หยิบมาสิ Concussive เมื่อการโจมตีระยะประชิดโดนจุดอ่อน มันจะเป็นการแปะ debuff ใส่ศัตรู ที่ทำให้ทุกการโจมตีที่ใส่ศัตรูตัวนั้น นับว่าเป็นการตีศัตรูที่เซอยู่ทั้งหมด อ่านผ่านๆจะดูไร้ประโยชน์ แต่ถ้าคุณได้อ่านพร้อม talent ทั้งหมด เราจะเห็นว่าไอ้นี้จะโคตรจะโกง ต่อให้ศัตรูที่เราไม่สามารถทำมันเซได้ แค่เราตีหัวแล้วเพื่อนเราอะที่มี Skull Crusher หรือ Thunderous ตีศัตรูโดนมันก็จะกลายเป็นแปะ debuff ใส่ศัตรูเรียบร้อย และแน่นอน talent ที่เกี่ยวกับการตีเซทำให้เราได้เลือดคืนมาอีก โคตรดี Canine Morale ศัตรูที่โดนหมาขย่มอยู่ไม่ว่าจะตายเพราะหมาหรือคนไปฆ่า เราจะได้เลย toughness อึดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ toughness เพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวิอีก ห้า วิ ถ้าเราเล่นสายหมาและอยากได้หมาตอบแทนเราด้วยการเอา buff ดีๆให้ เอาอันนี้มาเลยมันดีมาก โคตรจะดี แค่หมาขย่มหมากัดใครก็ตาย happy อึดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่โคตรจะดี Imposing Force อึดต่อความเสียหายทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เวลา ห้า วิหลังจากที่ฆ่าตัว Elite หรือ Special ตาย อึดแบบนิ่มๆ แค่ฆ่าสักตัวเดียวตายก็บอกก็ได้เลย โคตร happy เอามาเลย โคตรใช้ Suppression Force ทำให้ศัตรูเซจะทำให้ศัตรูพวกนั้นนะทำความเสียหายเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วิใช้คู่กับ Concussive ได้ มันดูดีมากแต่ว่าประโยชน์จริงๆจะอยู่ในระดับ Havoc ซะมากกว่า เพราะถ้าเป็นระดับธรรมดามันจะติดแค่บอส เพราะนอกจากบอสเราเซปั๊บมันเดี๋ยวมันก็ตายเองอะ Suppression Protocol toughness อึดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เวลา ห้า วิเมื่อโจมตีศัตรูโดน สาม ตัวด้วยอาวุธระยะประชิด เอาไปเลยอีกร้อยคะแนน สายนี้อึดแล้วอึดอีก อึดจน Havoc เรียกพี่ หยิบได้นะ หยิบเลย โคตรดี ในส่วนของออร่าทั้ง สาม ออร่าแรกก็คือ Part of Squad หมาของเรานับเป็น Cohesive เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือได้ toughness อึดขึ้นอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวนี้ใครเล่นหมาบอกเลยว่าใช้อันนี้ด้วยกันทั้งทีมไม่มีปัญหา เพราะการที่หมานับเป็น Cohesive เพิ่มจะทำให้จาก สี่ คนไม่กลายเป็น แปด คนได้สูงสุด ถ้ามีหมา สี่ คนและใช้ skill นี้เดียวกันทำให้การใช้ toughness regen speed พุ่งได้แบบ oh my god พุ่งเวอร์ไปปะวะ ดีจัดจัด Ruthless Efficiency คนในวงใช้กระสุนเร็วขึ้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์แค่นั้นแหละครับ พูดตรงๆ มันไม่ได้มีอะไรดีสักเท่าไหร่ นอกจากไม่อยากใช้ skill ซ้ำกับชาวบ้าน Breaking Descent ทั้งวงทำความเสียหายใส่ศัตรูที่เซแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าอยากแรงโดยไม่มีหมาอันนี้ดีที่สุดแหละ Prime Steel Plate toughness เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า หน่วยของที่โคตรดีพันล้านคะแนนอีกแล้ว เพราะมันเป็นเจ้าที่ขวางไว้ไม่ให้ไปที่อื่นสำหรับ keystone หมาทั้ง สาม keystone keystone แรกคือ Unleash Brutality หมาเน้นกัด Elite Special และโจมตีพวกมันแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันที่ สอง Go Get 'Em หมาเน้นกัดตัวยิงไกลและทำความเสียหายใส่ตัวยิงไกลแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเรื่องตัว Elite Special หมามันไปกัดอยู่แล้วแค่ทำให้มันเร็วขึ้น ในขณะที่ถ้าเอาเป็นตัวปืนไปเนี่ยหมาของเราจะฆ่าพวกมันได้เร็วกว่าเดิมมากๆ รวมทั้ง Elite ที่ถือปืนด้วย ซึ่งเราอยากให้หมาฆ่าศัตรูเร็วเพราะอะไร talent หมากระโดดกัดตายนี่มันเป็น buff ที่ดีมากๆ ยิ่งถี่ยิ่งเล่นง่าย ถ้าไม่ได้ลงหมาสักเท่าไหร่เอา Elite มาก็ว่าดีแหละ แต่ถ้าสมมติลงหมาไว้เยอะแนะนำไปเอาปืนเลยคุ้มมาก keystone หมาอันสุดท้าย Lone Wolf ทิ้งหมาไว้ที่บ้านเอา buff เข้าตัวโดย buff จะได้ตามนี้อึดขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ toughness โจมตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ความเสียหายแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ระเบิดได้เพิ่มอีกหนึ่งลูก และระเบิดได้ฟรีหนึ่งลูกทุกๆหนึ่งนาที การไม่มีหมาในเกมนี้เป็นอะไรที่ดูเศร้า แต่ผมบอกเลยว่าการที่ไม่มีหมาบางครั้งก็เหมือนการที่ไม่มีแฟน เราจะมีแรงทำอะไรก็ได้ ทุกอย่างเป็นเรื่องของตูอุ้ยเย่ทุย buff ที่เราได้มานั้นเป็น buff ที่ทำให้เราสามารถคุมทุกอย่างได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆ แต่ว่าเราก็ต้องคุมทุกอย่างได้ด้วยตัวเองเช่นกัน เหมือนเล่นคลาสอื่นๆซะมากกว่าแถมโหดขึ้นด้วย ระเบิดฟรีอย่างกับดักระเบิดเนี่ยโคตรจะดีถ้ามีใช้ได้เรื่อยๆ ปัญหาของการที่ไม่มีหมามาช่วยก็คือ การจัดการตัวพิเศษก็คือไม่มีคนมาช่วยให้ กับ สอง มันเปลืองทรัพยากรในจังหวะบางจังหวะที่เราสามารถสั่งหมาไปกัดเองได้ แล้วก็ประหยัดของไงสำหรับ node เล็กๆทั้งสองก็จะมี cleave ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โจมตีทะลุได้มากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และก็ Impact ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำเซได้ง่ายขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ ulti ไหนก็ไปทางนั้น ถ้าอยากได้อันไหนก็หยิบมาเสริมได้ แต่ส่วนตัวมองว่ามันไม่ค่อยจำเป็น เพราะส่วนใหญ่ talent อะมันช่วย buff เรื่องพวกนี้ได้ดีอยู่แล้ว ในส่วนของ ulti Castigator Stance เข้าโหมดเดินดุยๆเข้าฝูงชน toughness คืนให้เต็มหลอด เดินเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรก็ตามที่ส่งผลลบต่อความเร็วในการเดินของเราจะกลายเป็นศูนย์อึดขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่เราวิ่งไม่ออกเป็น buff อยู่นาน สิบ วิ cooldown สี่สิบห้า วิ Wit of Execution ตอนที่อยู่ในโหมด ulti ฆ่า Elite หรือ Special แล้วจะได้ buff ความเสียหายแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด สิบ ขั้นรวม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบ วินาที Brace Armament ใช้อาวุธระยะไกลฆ่าศัตรูสำเร็จจะใช้กระสุนเข้า max ให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown หนึ่งจุดห้า วิ Bloodlust ตอนอยู่โหมด ulti หมากัดแรงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ ulti เปล่ามันดีมากๆอยู่แล้ว เราสามารถ tank Reaper ใน Havoc สี่สิบ ได้โดยไม่เจ็บไม่คันเลยด้วยซ้ำเป็น ulti กันตายชั้นดีเยี่ยมไม่พอดับเครื่องชนตีทุกอย่างได้ตามใจและสบายใจอีกต่างหาก ในส่วนเสริมของที่เหลือเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ แต่ถ้าอยากจะใส่เนี่ยใส่ Wit of Execution ก็เพียงพอแล้วทำให้เราบู๊กว่าเดิมได้ง่ายมากๆ และโหดกว่าเดิมมากๆ ในขณะที่ไอ้ Blaze Armament และ Bloodlust เนี่ย Blaze Armament ไม่คุ้ม เพิ่มกระสุนมาในขณะที่จังหวะนั้นเราชักกระสุนบางครั้งยังง่ายกว่าและเร็วกว่าได้เยอะกว่าเดิมต่างหาก และ Bloodlust หมาแรงขึ้นแค่ สิบ วิ cooldown รอตั้ง สี่สิบห้า วิ โอ้โถ คุ้มมาก Nuncio Aquila วิทยุฟังธรรมอันเดิมเพิ่มเติมคือ buff ที่ดูเยอะแยะแต่ไม่ได้หวือหวาถ้าเป็นตัวเปล่าๆ ผู้เล่นที่อยู่ในวงจะได้ toughness เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวิ ทำศัตรูติด suppress ง่ายขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ลดแรงดีดปืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำศัตรูเซง่ายขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนเล็งปืนไม่มีทางโดนขัดได้ ไม่มีทางติด suppression และไม่มีทางเดินช้าลงด้วย ส่วนเรื่องศัตรูโดน debuff ก็จะเป็น debuff เท่าเดิมคือโดนความเสียหายแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Inspiring Recitation buff ผู้เล่นจากวิทยุจะมีเพิ่มอีก สาม buff คือ toughness อึดขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ชุบเพื่อนเร็วขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์โจมตีเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ Fear of Justice debuff ศัตรูที่อยู่ในวงจะโดนความเสียหายประชิดมากขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโจมตีศัตรูในระยะประชิดเบาลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับวิทยุเปล่าๆ support ที่ดีแต่ไม่ได้สุดยอดจนกระทั่งเราหยิบของเสริมมาอึดขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ชุบเร็วขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เราชุบเพื่อนได้โคตรง่าย ในขณะที่ศัตรูโดน damage แรงขึ้น หรือว่าศัตรูดาหน้าเข้ามาอย่าง Crusher กองพะเนินอย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆ ข้อเสียของวิทยุคืออะไร คือตอนกดต้องนั่งรอแม่งบางทีแม่งกดพลาดแม่งโผล่สกไกลก็มี ก็ขัดใจเล็กน้อยอะนะ Break the line Clothesline ใส่ฝูงชน เมื่อกด ulti เราจะเปลี่ยนเป็นอาวุธประชิดทันที พุ่งใส่ศัตรูด้วยความแรงระดับเบากว่าสำลีความเสียหายศูนย์แต่เซได้ทุกอย่างยกเว้นบอส แล้วเราจะได้ buff ความเสียหายแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำเซง่ายขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วิ ระยะพุ่งอยู่ที่ สามจุดสองห้า เมตร ถ้าจำไม่ผิด cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาที Kill Order ตอนกด ulti หมาจะกัดแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบสอง วิ Commendation from Condemnation พุ่งชนใส่ Elite Special หรือว่า Monstrosity จะได้ toughness คืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ Stamina สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อตัวทันที สูงสุดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์และ Stamina เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Targeted Brutality ulti พุ่งใส่ศัตรูจะลด cooldown ศูนย์จุดห้า วิต่อตัว ถ้าเป็น Elite Special หรือ Monstrosity ลดไปเลย หนึ่ง วิต่อตัว สูงสุด ห้า วินาที Engage พุ่งไกลขึ้นจาก สามจุดสองห้า เมตร เป็น เจ็ดจุดห้า เมตร ulti เปล่าอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน พุ่งทำเซเขาเรียกว่าการสร้างจังหวะทำให้เราเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญได้รับ buff ความเสียหายแบบนิ่มๆ หก วินาที และ cooldown ที่โคตรจะสั้น buff เลยอยู่กับเราแทบจะทั้งเกมเลย ในส่วนเสริมต่างๆ อย่างเช่น Kill Order ถ้าเรารักหมา หมาจะทำ damage ได้ดีมากๆ และอยู่ทั้งเกม แต่ว่าสำหรับส่วนของ Commendation of Condemnation เนี่ย ก็นับว่าเป็นตัวกันตายที่ดีหยิบมาได้ แต่ไม่หยิบก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเวลาเราทำให้ศัตรูเซอะแค่เราตีศัตรูต่อ เราก็ได้ toughness คืนมาในระดับหนึ่งอยู่แล้ว บางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องเอามาเพิ่ม ในส่วนของ Targeted Brutality ส่วนตัวชอบมันนี้มากๆ แต่ว่าดันอยู่ลึกไปหน่อย มันลดไปเลย ห้า วิ ถ้าใส่ cooldown ใน Curio จะลดเหลือแค่ สิบสอง วิ ตัว cooldown จะลดลงไปหนักมากทำให้เราใช้สแปมได้ทั้งเกม ส่วน Engage เนี่ยมีไว้แค่เอาไว้หนีกับโดนศัตรูเยอะขึ้นหน่อยทำให้ proc buff ได้ง่ายขึ้นนิดนึง ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเปลืองแต้มอะนะ หลังจากนี้จะขอแบ่งเป็นสามซีกพร้อม keystone เลย Arbites Revelatum หลบการโจมตีได้จะได้รับ buff ทำ damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วิ เรื่องเยอะใช้ยากไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าดันเป็นตัวต้นนะนะเลยต้องยอมยอมมันไป Judicious Efficiency ฆ่า Elite หรือ Special ทำให้การชักกระสุนครั้งต่อไปเร็วขึ้น ก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าเล่นสายปืนมันก็ดี ถ้าขี้เกียจชักกระสุนมันก็ใช้ได้ แต่ก็งั้นๆแหละ Rapid Movement สไลด์ทำให้วิ่งเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วิ และทุกการฆ่าจะได้ stamina คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิ ดีมากๆทำให้การเล่นลื่นไหล ผลักตีสบายใจคุม stamina ง่ายขึ้นมากๆ เอาไปเลย เก้า คะแนน Zealous Dedication ฆ่าศัตรูตายจะทำให้เราได้โอกาสติด cri เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์สูงสุด แปด ขั้นรวมกันเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบ วินาที ดีมากๆ พูดตรงๆว่าโคตรชอบติดอยู่เกือบทุก build แต่ตามความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นด้วยสาเหตุที่ว่าอาชีพนี้ไม่ได้มีอะไรให้เล่นสำหรับสาย cri สักเท่าไหร่ นอกจากเราเล่นสายติด cri ระยะไกล อย่างเช่น talent ของ Prosecution Blow แล้วก็เล่น Keystone Terminus Warrant หรือว่า Execution Order ใส่อันนี้มาจะดูดีหน่อย Target Selection เมื่อ Elite Special โดนพี่หมาขย่มอยู่ ตายด้วยน้ำมือเราหรือน้ำมือหมา เราจะได้ความเสียหายแรงขึ้นใส่ Elite Special เป็นเวลา แปด วินาทีอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูดีนะ แต่มันมี talent ที่เพิ่มได้ง่ายกว่าอยู่หลายอัน และการที่มันต้องฆ่า Elite Special เนี่ยทำให้ต้องนั่งใช้ keystone อีก หรือต้องให้หมากัดแรงๆอีก มันก็ค่อนข้างเปลืองนะ ถ้าไม่ได้เล่นสายหมา Soul Scan โจมตีจุดอ่อนจะทำให้พลังในการโจมตีจุดอ่อนแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แปด ขั้นเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบ วินาทีคำว่าพลังนี่คือความหมายไม่ใช่แค่ตีแรงขึ้นเท่านั้น ความหมายคือทะลุมากขึ้นและเซง่ายขึ้นด้วย มันดีมากๆ ถามว่าข้อเสียคืออะไร เราต้องไปลึกมาก สาม แต้มถึงจะได้มัน Serrated Maul หมากัดและติด Bitterness สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวนี้ไม่นับรวมกันกับ Bitterness ในอาวุธที่บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆมันสามารถทำเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ และไม่พอตัว Bitterness ของ Serrated Maul เนี้ยมันติด Bitterness สูงสุดได้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆถ้าพูดกันกับอาวุธมันจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย มันเป็น talent ที่ดีมากๆ ถ้าเราเอา skill นี้ยัดลงหมามาแล้ว เพราะว่าการที่ติด Bitterness แรงขึ้นทำให้สถานะติดแรงขึ้นด้วย มันเลยฆ่าแรงกว่าการใช้ keystone อีก Prosecution Bow ปืนยิงติด cri เมินเกราะไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเล่นสายยิงติด cri บ่อยๆ อย่างเช่นลูกโม่ปกติ ลูกโม่ shotgun เนี่ย หรือว่า shotgun เปล่าๆเนี่ยนับว่าดีมากๆ แต่ถ้าเล่นอาวุธระยะไกลปกติตัวพิเศษมันก็ไม่ได้ยิงจำเป็นอะไรขนาดนั้นหรอกสำหรับ keystone ซีกซ้ายของเรานั้นก็คือ Execution Order พวก Elite Special และบอสจะถูก mark ไปเรื่อยๆ โดยที่ mark จะเป็นสีม่วง เมื่อฆ่าศัตรูพวกนั้นสำเร็จเราจะได้ toughness คืนทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนเมื่อน้องหมาของเรากัดตัว mark หมาจะทำ damage แรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อตัว mark ตายเราก็จะได้ความเสียหายแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และก็โจมตีเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วิ ต่อให้เล่นโดยไม่มีน้องหมาบอกเลยว่าอันนี้ดีมากๆ เปล่าๆก็เรียกว่าใช้งานง่าย ไม่ต้องนั่งคุมอะไรเยอะก็แค่วิ่งใส่ตัว mark ก็พอ Efficient Killer เมื่อตัว mark ตายเราจะได้โอกาสติดคีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และคีแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วิ บอกเลยว่าสายเนี้ยแรงกว่าเดิมมากๆ ไม่พอนะ สิบหกเปอร์เซ็นต์แม่งเพิ่มเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เวอร์ชิบหาย Malocator เมื่อตัว mark ตาย ulti จะขึ้นเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วิ ความหมายก็คือ หนึ่ง วินาทีมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดห้า วิ รวม แปด วิก็จะประมาณ สิบสอง วินาที หยิบครับ ถ้าเล่นสายนี้อันนี้ดีที่สุดดีชิบหายเลยหยิบมาเถอะ No Lenience เมื่อตัว mark ตายจะเมินเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกลียดขี้หน้าพวกเกราะทั้งหลายก็หยิบมาเลยมันดีมากๆและเสริมถ้าเล่นสายระเบิด Arbites เนี่ยหยิบอันนี้มาด้วยอ่ะโคตรดี Keeping Protocol เมื่อศัตรูที่ mark ตายแล้วจะได้รับ buff ทำให้ความเสียหายของเราอ่ะจาก Monstrosity เบาลง และเราทำความเสียหายใส่ศัตรูประเภท Monstrosity แรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ buff สูงสุด สามสิบ ขั้น และอยู่จนกว่าเกมจะจบนับว่าดีมากๆ ถ้าเราได้เล่นเจอบอสเยอะๆ เรียกว่าเล่น Maelstrom ซะมากกว่า ถึงอยากจะหยิบอันนี้มา ถ้าเล่นปกติเราเจอบอสแค่ตัวหรือ สอง ตัว หนึ่ง แต้มคุ้มไหมก็ถามใจดูสำหรับบอสหนึ่งหรือ สอง ตัวเท่านั้น แล้ว Monstrosity พวกเนี้ยไม่นับกัปตันนะ เฉพาะ Spawn เปโอกิน เนอร์เกิลอะไรพวกนี้เท่านั้น แรกๆก็ว้าวแหละ แต่หลังๆรู้สึกว่าเริ่มเปลือง Not far behind หมาขย่มอะไรเมื่อไหร่ เราจะได้ buff เดินเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และทำความเสียหายแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วิ มันเป็นอันที่โคตรดีอันหนึ่ง แต่ข้อเสียหลักๆของมันคือมันต้องขย่มใส่เท่านั้น ถ้าตัวหมาของเราอ่ะไม่สามารถทำ damage ได้เพียงพอในการฆ่าตัวที่มันขย่มใส่เร็วๆเนี่ย มันก็จะมีข้อเสียหน่อย ดังนั้นถ้ามันไปเผลอใส่ elite และเราทำ damage elite เบา มันก็จะแย่หน่อย แต่ถ้าเราใส่อย่าง Keystone ฆ่าพวกตัวระยะไกลอ่ะ มันจะฆ่าตายเร็ว ไอ้ตัวนี้จะติดถี่กว่าเดิมมากๆ โคตรดี และแล้วก็ถึงกับซี่กลาง Justify Measure ทำความเสียหายใส่ศัตรูโดน เพิ่มความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่ ห้า ขั้น ห้า วิ รวมกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่ามีประโยชน์โคตรๆอยู่ทุกบิวปืนก็ติด ตีก็ติด เอามาเหอะร้อยแต้มยัดไปซะ Rebreather ติด Corruption เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และโดนแก๊สเบาลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันเป็นการเปลี่ยนแก๊สที่แสบตาให้กลายเป็นบรรยากาศกรุงเทพที่มีมลภาวะ แต่ไม่ได้ทำให้ตายทันที เล่นง่ายกว่าเดิมมากๆ ถ้าเล่น Havoc ยัดซะ แต่ถ้าเล่นแบบปกติก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น Cover Miscreant โจมตีศัตรูที่ติด Suppress แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดีจริงๆ ตอนเล่นสายปืน แต่ถ้าไม่ได้เล่นสายปืนก็ไม่ต้องหยิบมาหรอก ค่อนข้างจะเปลือง Street Smart หลบได้เพิ่ม หนึ่ง ครั้งและระยะเวลาที่เกมคิดว่าเราหลบจะนานขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เผื่อคนที่ไม่รู้ว่าช่วงเวลาการหลบของเราเนี่ยจะมีจังหวะคล้ายๆ iframe แต่เป็นจังหวะที่ไม่ได้อมตะนะ โดน damage เบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับหลายๆตัวละคร ซึ่งนับว่าเป็นอันที่ดีมากๆชิ้นหนึ่งทำให้หลบง่ายขึ้นคุม stamina ได้ง่ายกว่าเดิม เสียที่ว่า Keystone นี่แถวนี้มันไม่ได้ว้าวสักเท่าไหร่ไง Priority Endowment magazine ใหญ่ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปัดขึ้น ถ้าอยากได้กระสุนเยอะๆในการยิงอีกมันก็จัดเลยครับ แต่ถ้าถามส่วนตัวมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นเลย นอกจากอยากเล่นซองแฝดไหมล่ะ เปลี่ยนซองแฝดให้กลายเป็นซองสามดอก ยิง happy อร่อยอร่อย Target Priority ถ้าเราทำความเสียหายศัตรูที่มีเลือดมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แรงขึ้น สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนงั้นๆ แต่การที่เราทำความเสียหายใส่ตัวพิเศษแรงขึ้นทำให้เราตีมันทีเดียวตายได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะ March ยิงโดนศัตรูทำให้เราเคลื่อนไหวเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ สาม วิ เอาจริงๆ เพื่ออะไรก็ไม่รู้หรอก น่าจะเอาไว้ยิงตอนหนีบอสซะมากกว่ามั้ง ไม่ได้ดีเดย์อะไร แต่ก็ไม่ได้ดูไร้ประโยชน์ เรียกว่าเอามีมนั่นแหละ Monstrosity Hunter เราทำความเสียหายใส่บอส และก็โอกินแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่นับกัปตัน ถ้าเกลียดขี้หน้าพวกนี้อันนี้ก็ดีมากๆอยู่แล้ว ข้อเสียคือมันอยู่ลึกไปหน่อย สำหรับ keystone ซี่กลางก็คือ Terminus Valence การโจมตีศัตรูด้วยอาวุธประชิดจะได้รับ buff อาวุธระยะไกล และส่วนการโจมตีระยะไกลจะได้รับ buff อาวุธระยะประชิด ซึ่งจะนับตามจำนวนตัวที่เราตีโดนหรือยิงโดนในการโจมตีนั้นๆ เช่น ตีโดน ห้า ตัวพร้อมกันก็ได้รับ buff ระยะไกล ห้า ขั้น ส่วนยิงระยะไกลโดน สิบ ตัวก็ได้เลย สิบ ขั้นสำหรับอาวุธระยะประชิด ซึ่งมันนับเป็นจำนวนตัวสูงสุด สามสิบ ขั้นทั้งสองฝ่าย สำหรับ buff ประชิดจะได้อะไรบ้าง buff ประชิดเราจะได้เซง่ายขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนระยะไกลจะได้ยิงแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยิงทะลุมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทำติด suppression ง่ายขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ฟังและงงๆ มันคือสายสับอาวุธคล้ายๆกับ keystone ของ Veteran อันขวา ข้อเสียคือการคุม stack มันโคตรน่ารำคาญ มันไม่เหมือนของ Veteran แต่ว่าเราได้ buff ง่ายกว่า ส่วนตัวมองว่า keystone นี้ดูด้อยกว่า สอง อันที่เหลือ เพราะว่ามันเปลืองของจัดๆ เป็น keystone ที่ดูเหมาะสำหรับคนเล่นสาย shotgun และก็สายปืนกลธรรมดาเป็นหลักซะมากกว่า Dispense Justice ถ้ามี buff ไกลอยู่เราก็จะได้ชักกระสุนเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้งานง่าย ชักกระสุนเร็ว happy แต่ว่าถ้าไม่ได้อยากได้ชักกระสุนก็ไม่จำเป็นหรอก Terminal Decree buff ระยะประชิดจะทำให้เราได้ toughness จากการฆ่าศัตรูด้วยอาวุธประชิดมากขึ้น สอง เท่า และคนในวงของเราจะได้ toughness ไปด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เราได้ บอกเลยนะ ดูเหมือนจะมีประโยชน์ support ให้เพื่อนอันเนี้ยดี แต่ในเชิงของการที่ฆ่าศัตรูได้ได้เพิ่มขึ้น สอง เท่า มันไม่ได้ช่วยเลยจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ความจริงอะ melee ตีศัตรูโดนไม่ได้เยอะกว่านั้นเยอะมากๆอยู่แล้ว Obstinate เมื่อเรามี buff อย่างน้อย สิบห้า ขั้น ไม่ว่าจะเป็นประชิดหรือระยะไกล เราจะได้ buff เสริมสำหรับสายนั้นๆ ที่จะอยู่จนกว่า buff หมดหรือว่าสละอาวุธไป โดยถ้าเรามีอาวุธประชิด สิบห้า ขั้น เราก็จะตีเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามี buff ระยะไกลก็จะยิงเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Wreath of Judgment เมื่อเรามี buff อย่างน้อย สามสิบ ขั้น ไม่ว่าจะเป็นอาวุธระยะประชิดหรืออาวุธระยะไกล เราจะได้ buff เสริมที่จะอยู่จนกว่า buff หมดหรือว่าสลับอาวุธ โดยระยะประชิดจะมีการเมินเกราะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และระยะไกลจะได้คีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยิงจุดอ่อนแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาจริงๆทั้งสองอย่างนี้นะว่าดีมากๆนะ แต่เสียที่ว่ามันคุม stack ยากชิบเป๋งเลย และหลายๆครั้งเราต้องสลับอาวุธก่อนที่มัน stack เต็มอีก มันทำให้รู้สึกว่าเล่นแล้วไม่คุ้มค่าและรู้สึกทรมานเล็กๆ แต่ว่าถ้าเล่นลูกซองอ่ะก็หยิบมาเหอะมาโคตรดีเลยสำหรับซีกขวาซึ่งเป็นซีกที่เน้นระยะประชิด Hold the Line ทำให้ศัตรูเซจะทำให้เราอึดขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับการโดนโจมตีประชิดครั้งต่อไป หนึ่ง ขั้น สูงสุด ห้า ขั้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำพวกโอกินหรือศัตรูที่ตัวใหญ่กว่าคนเนี่ยจะได้ ห้า ขั้นเลย บอกเลยนะ หยิบเถอะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเส้นทางที่เป็นอันที่ดีมากๆ ต่อมา Target the Weak ทำให้ศัตรูเซศัตรูตัวนั้นจะโดนความเสียหายแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วิ โคตรจะดี ถ้าเล่นประชิดนี่คือหยิบมาเถอะ ตีคลิกซ้ายมั่วๆ เดี๋ยวมันก็ติดเองอ่ะ โคตรจะ work The Emperor Fist การโจมตีประชิดของเราจะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และทำเซง่ายขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูที่โดนตีตัวแรก มันเป็นการเพิ่ม damage ให้เราตลอดเวลาในการโจมตีระยะประชิด ไม่มีอะไรใช้ง่ายเท่านี้แล้วล่ะ เอาจริงๆ โคตรดี Drive them back ผลักศัตรูโดนจะทำให้โจมตีทะลุมากขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาที ซึ่งส่งผลทั้งอาวุธระยะประชิดและอาวุธระยะไกลไม่ต้องคิดครับหยิบได้หยิบ ชีวิตเล่นง่ายกว่าเดิมมาก โคตรจะดี Final Warning ที่ศัตรูเซทำให้ยิงแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วิ ใช้ง่ายง่ายกับ Withering Fire เมื่ออยู่ในสถานการณ์ frontline นะว่าดีมากแต่ก็ไม่มีก็ได้ Way of the Legs ชาร์จตีประชิดโดนจะทำให้เราทำความเสียหายแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินับว่าดีมากๆ ถ้าเราไม่ได้ลืมชาร์จอะนะ Strike Down ตีเมินเกราะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูที่เซ โคตรจะดี ถ้ารู้ว่าเราต้องสู้กับ Crusher เนี่ย บอกเลยนะตีสดเอาไปเลยโคตรดี True Grit เราก็ได้รับความเสียหายใส่เลือดสูงสุดที่ ห้าสิบ หน่วยเท่านั้น ถ้าคุณเล่น Havoc โคตรจะดีหยิบมาเถิดชีวิตจะ happy แต่ถ้าคุณชอบหลงไปโดน Crusher ตบหัวแล้วก็กลายเป็นฝุ่นเนี่ย อันเนี้ยเอามาเหอะก็ดีเหมือนกัน และแล้วก็ถึงกับ keystone สุดท้ายที่ส่วนตัวมองว่าเป็น keystone ที่โกงที่สุดในบรรดาทั้ง สาม keystone Forceful เมื่อทำให้ศัตรูเซและเออป้องกันการโจมตีเราจะได้รับ buff ทำให้เซง่ายขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์อึดขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งขั้น ตันที่ สิบ ขั้น ซึ่ง buff อ่ะมันจะหายไปทีละขั้นเมื่อเราโดนโจมตีหรือว่าเวลาครบ ห้า วินาที อยากจะอึด อยากจะตายยาก อยากจะเป็นบรูซวิลลิสใช้อันนี้ชีวิตเล่นง่าย happy easy life อึดก็ง่ายทำเซง่ายต่างหาก Adamant Will เมื่อ buff ครบ สิบ ขั้น และหลังจากที่ buff ลดลงไป สิบ ขั้น สาม วิ เราจะไม่มีทาง stun และสามารถ Perfect Block ได้ทุกการโจมตี Perfect Block ที่ป้องกันการโจมตีได้ทุกอย่างนั้นหมายความว่าทำให้เราไม่เสียเลือดและไม่เสีย toughness แต่ว่าการป้องกันปืนนั้นอะทำไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ถือโล่ ไอการที่เราไม่ติด stun อะทำให้เราสามารถยัดโดยที่ไม่ต้องมีสมองยาวๆแบบ Easy Life ได้ ซึ่งผมชอบไหมล่ะ อุ้ย สมองผม สมองหอยไหน สมอง Target Acquire เมื่อ buff เราครบ สิบ ขั้นและหลังจากที่ buff ลดลงจาก สิบ ขั้นเป็นเวลา สาม วิจะทำให้เราโจมตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และทะลุมากขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ดีมากหยิบแล้วแม่งโคตรอร่อยอ่ะ ตีโคตรมันอ่ะ อร่อยโคตรๆอร่อยอร่อยหยิบเถอะครับโคตรดี Will of the Legs toughness ขึ้นอัตโนมัติ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีและต่อขั้นสูงสุดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวินาที ดีมากๆ โคตรจะดีติดอย่างเดียวคือ มันมีอย่างอื่นให้หยิบมาเยอะก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว บางทีหยิบไปอาจจะเกินก็ได้ มันอูฟูมากๆเลย ถ้าคิดว่าอยากได้เพิ่มก็หยิบได้เลย Arbites Vigilance กด ulti ปั๊บ buff Forceful จะหายไปทันที ทดแทนด้วยพลัง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อขั้นสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่อยู่นาน สิบ วิ บอกเลยว่าโคตรจะดี ดูเหมือนจะงองแงง แต่แม่งโคตรแรง เสถียรด้วยยิ่งคู่กับ Break the Line โคตรดี ต่อให้ใช้กับ Castigator มันก็แรงอู้ฟู่มากๆเหมือนกัน บอกเลยว่าหยิบเถอะ เก้า คะแนน Judicial Force ถ้าจำนวนขั้นเป็นศูนย์หรือเต็ม สิบ จะผลักศัตรูแล้วลอกออกไปซึ่ง cooldown อยู่ที่ ห้า วินาที ข้อดีคือการหนีการโดนจับ ลองนึกว่าไม่มีหมาสิ และโดนหมาจับเนี่ย เอาบอกเลยนะ รอเหลือศูนย์เดี๋ยวหมากระเด็นเองอะข้อเสียคือว่ามันยื้อเวลาไปหน่อย และนี่คือ build ที่ส่วนตัวใช้ บูล้างผลาญ Break the Line จะคู่กับ Forceful เป็น build ที่ไม่มีหมา อาวุธจะเป็น Arbites Shock Maul โดยที่มี Blessing เป็น Tartarus และก็ Execution ส่วนอาวุธระยะไกลจะเป็น Shotgun โล่ซึ่งจะเป็น Pull Point คู่กับ Full Bore build ที่ สอง จะเป็นโคตรหมาบูหมาจะดีมากๆ โดยที่เราจะใช้ Break the Line คู่กับ Execution Order จะเป็น Mace and Shield Counter Attack Opportunist แล้วก็จะเป็น Shotgun Mark แปด Full Bore กับ Fire Frenzy build สุดท้ายจะเป็น build บูแบบอึดโดยที่มีหมาด้วย จะเป็น Castigator คู่ Execution Order อาวุธจะเป็น Base Shield Counter Attack Opportunist เหมือนเดิม ส่วนอาวุธอีกอันนึงจะเป็น Bolt Gun ที่ใช้ Shattering Impact กับไอเลือดออกอ่ะสองอันสำหรับ Final Thought ของตัว Arbites นี้ ถึงแม้ว่าตัวละครนี้จะถูก nerf ไปหลาย ๆ อย่างแล้ว ผมก็ยังมองว่ามันเป็นหนึ่งในตัวละครที่เอาตัวรอดได้ง่ายที่สุดในเกมอยู่ดี ถ้าคุณอยากได้ตัวละครที่บูเอาหน้ายัด ตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่คุณขาดไปได้ เอาตัวรอดได้ง่ายไม่พอ น้องหมาก็ช่วยชีวิตคุณได้มาก มันอย่าเรียกช่วยชีวิตเลย หมาบางทีทำประโยชน์ได้ดีกว่าคนเล่นอีก เอาหมาไปห้าตัวเนี่ยในเกมบอกเลยนะ ไม่ต้องมีผู้เล่น ให้หมามากระโดดกัดกันเองอะเดี๋ยวมันก็รอด ภารกิจผ่านได้ง่ายกว่าคนเล่นอีก แต่สำหรับตัวละครเนี่ยคนที่ชอบในการยิงเนี่ยก็จะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นตัวสายประชิดแบบเน้นๆเลย คุ้มไหมก็อยู่ที่ถามใจตัวเองดูว่าชอบเล่น shotgun ขนาดไหน ถ้าไม่ชอบเล่น shotgun แต่ชอบวิ่งบู๊ยัด อ่ามันก็ยังดี แต่ถ้าไม่ชอบ shotgun และไม่ได้แบบว่าอยากได้วิ่งบู๊ยัดขนาดนั้น ตัวละครนี้ไม่ใช่ทางเลย ส่วน gameplay มันก็เป็น gameplay ที่เดิมๆ ไม่ต่างจากโอกินสักเท่าไหร่ และเรื่องความสนุกมันก็กลางๆ ไม่ได้หวือหวามาก เพราะว่าความสามารถจริงๆของมันคือการเอาหมาไปช่วย และหมาเป็นอะไรที่เรียกว่า subtle คือถ้าไม่ได้สังเกตจริงๆก็มองไม่ออกหรอก แต่ถ้าได้ดูจริงๆแล้วก็จะรู้ว่าหมาแม่งช่วยงานดีกว่าคนเล่นอีก และที่สำคัญตัวละครเนี้ยมันไม่ได้ตัวละครที่สร้าง gameplay ใหม่ๆ แต่สิ่งที่มันสร้างคือความเบียวโรโบคอป ถ้าอยากจะเบียวเป็นตำรวจก็เชิญ แต่ถ้าอยากตั้งชื่อน้องหมาเป็นนักการเมืองบางคนที่คุณชอบ ก็สามารถตั้งได้เหมือนผม ว่าไงน้องเพ และเรื่องสุดท้ายที่ผมจะต้องเตือนอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่เสร็จดี มันพร้อมที่จะปรับความสนุกที่เราชอบออกไปได้ตลอดเวลา ถ้า Developer ยังคิดว่า Arbites ยังโกงเกินไป ผมบอกเลยว่าเขาพร้อมที่จะ nerf ต่อแน่ๆ เหมือนอย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อตอน DLC ออกมา ไม่เกิน สองถึงสี่ เดือนมาโดน nerf แน่ๆ และใช่ครับ หลังจากผมพูดแม่งออกมาจริงๆ ในที่สุดแม่งก็จบสักทีมันมีอะไรให้ test เยอะมาก แล้วรวมกับเขียนสคริปต์ซึ่งส่วนตัวเป็นคนพิมพ์ช้านะ ต้องใช้พิมพ์ด้วยเสียงอีก คอแหกสิครับหรืออะไรสำหรับพวกอาวุธจะเป็นคลิปสั้นมาทีหลังนะ เพราะว่า talent มันยาวจัดๆเลย ถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์สำหรับเกมนี้ก็รอดูเสียงตอบรับอยู่ ถ้าอยากจะเป็นกำลังใจขอแค่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ได้ แต่ถ้าอยากเป็นกำลังใจ ก็มีทิปมีอยู่นะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอาจารย์ไหลลาไปก่อนสวีดัตนะครับ